ครับผมเดี๋ยวเราไปลองว่าว จุฬาทรงภาคกลางตัวนี้ ขนาด 85 เซนกันนะครับ หัวเรือเป็นเหตุสังเกตได้ครับ เชิญชมกันนะครับผม
Jet planes in the night sky with you.
หัวเรือ เป็นเหตุสังเกต ได้ขึ้นแล้วครับ โอ้ย หางสั้น ส่ายเร็วสวยงามครับ
Getting high in the sunrise with you.
หัวเรือ เป็นเหตุสังเกตได้ครับ ครับสวยงามครับ ว่าวชั้นเชิงครับ
Getting through all the bad times with you.
ครับว่าวชั้นเชิงครับ ที่กว่าจะขึ้นได้ปรับปีกกันพักหนึ่ง หัวเรือเป็นเหตุสังเกตได้
I wasn't missing a thing, now I do.
ตอนนี้น้องงัวก็มา ดูมันสงสัยมันจะ ไม่เคยเห็น ไม่รู้ปลอดภัย
And I wish that I could build a time machine.
หรือเปล่า หัวเรือเป็นเหตุ สังเกตได้ครับขึ้นแล้วครับ หัวเรือเป็นเหตุสังเกตได้ หัวมาแล้วครับ ชมพูตีครับ
'Cause time moves on,
ตายหาเลยหัวนี่
and now you're gone.
รบกวนคนลองว่าว ครับหัวเรือเป็นเหตุ
Oh, if only I could build a time machine,
สังเกตได้ครับตอนนี้กำลัง ขึ้นสวยงามครับ เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องหนีหัวก่อนครับ
I'd come and get you. I can't forget you.
ถ่ายม้อย อีกทีเดี๋ยวงัวกวนงัวมันกวน
I miss you,
ฝนก็จะตกครับ
I miss you,
ส่ายเร็วครับ
I miss you all the time.
หาง สั้นส่ายเร็วจุฬาทรงภาคกลาง
I wish that,
หัวเรือครับ หัวเรือเป็นเหตุสังเกตได้ครับ
I wish that, I wish that you were mine.
จะมืดไปหน่อยนะครับ
I miss you,
ลมนิ่งแล้วลมนิ่งเมื่อครู่ลม
I miss you,
มันพายุ
I miss you all the time.
พอลมนิ่งแล้วมันก็ขึ้นดี
I wish that,
ถ้าลมแรงแล้วมันตวัดเฉวียง
I wish that, I wish that you were mine.
จุฬาเป็นเหตุ จุฬาหัวเรือเป็นเหตุสังเกตครับ ตัวแรกเราไม่ค่อยมี คอยบังคับหัวมันครับหัวมันเหมือนกับหางเสือครับตวัดซ้ายตวัดขวาบังคับทิศทางได้ ดีมากครับเล่นลมดีมากครับ แต่ว่าลมมันแรงวันนี้บางครั้งโหมมันพายุกลัวจะขาดเหมือนกันครับ ที่กว่าจะทำประดิษฐ์ประดอยได้ เสียดายเหมือนกันถ้าหลุดขาดไป เล่นแค่ต่ำๆพอครับ เดี๋ยวสูงมากข้างบนเราไม่รู้ว่าลมเป็นแบบไหน ต่ำๆถ้าขาดยังตามไปเอามาได้ครับผม หัวเรือเป็นเหตุสังเกตได้ หัวเรือหางสั้นส่ายเร็ว ปีกดึงปีกไม่ต้องดึงมาก ปีกเขาจะแบนๆปลายปีกอ่อน พอลมตบแล้วมันก็จะห่อลมพุ่งขึ้นพอลมไม่มีมันก็ต๊อกแท็กต๊อกแท็กต๊อกแท็ก รอลม ค่อนข้างที่จะอ้อร้อครับจุฬา ชั้นเชิงครับ สามารถควบคุมสายควบคุมหัวไปซ้ายไปขวาได้ แต่เหนื่อยหน่อยนะครับเล่นจุฬาครับ มันเป็นว่าวที่อยู่ไม่นิ่ง วิบวิบวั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 บแวบแวบ ดูพอสวยงามพอนะครับผม บางครั้งมันก็ขึ้นกับชันหัวเหมือนกันนะครับ ขึ้นสวยงามแล้วครับ ไม่รู้เลยเห็นไหม เล่นลมมากเลยครับ จะซูม กว่าจะขึ้นสูงได้ มันมัวแต่อ้อรอเล่นลม ลมฟ้าขมุบ จุฬาหัวเรือหางสั้นส่ายเร็วครับ หัวเรือเป็นเหตุสังเกตได้ พื้นที่ในการเล่นลมเยอะนะช่วงนั้น ลมมันโหมเป็นช่วงๆนั่นลมลมพายุครับ เจอลมพายุเขาแล้วไม่รู้จะขาดหรือเปล่าโอ้ลมลมลมครับลมลม พอแล้วครับหยุดก่อนครับ